ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่รายการบานปลายกันอีก EP หนึ่งนะครับผมก็อยู่กับน้องเช่นเคย หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับผมเพิ่งลงคลิป ยาง Michelin Pilot Sport 4 SUV ไปนะครับเราก็ตกเหยื่อได้1คนนะครับก็คือเพื่อนผมเอง นะครับเพื่อนสนิทผมเองก็ ทักมาถามเหมือนกันว่าเอ้ยยางมันดีไหมมันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปเปลี่ยนใส่รถตัวเองนะครับ ก็ เราตกเหยื่อได้1คนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูนะครับว่า เพื่อนผมเปลี่ยนยางใส่รถอะไรใส่รถรุ่นไหน ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างใช้แล้วประทับใจไหมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ก็จริงๆเพื่อนผมมันไปเบิกยางมาแล้วแหละแล้วก็ไม่เปลี่ยนที่ร้านเพราะว่า <laughs> รอผมมาถ่ายคลิป ก็ขนยางกันไปครับเดี๋ยวไปขนยางไปถ่าย นะครับ ที่ร้านเนาะก็เป็นร้านลุงที่เราเคยไปเปลี่ยน 2-3 ทีที่แล้วนี่แหละ ก็ง่ายๆดีครับแล้วก็ลุงแกน่ารักก็เลยรู้สึก ไปเปลี่ยนร้านแกแล้วร้านแกก็ทำโอเคครับไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ เดี๋ยวไปเปลี่ยนที่ร้านลุงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีครับว่าเพื่อนผมใส่รถอะไรเนาะแล้วก็ เอายางอะไรเปลี่ยนถอดยางอะไรออกแล้วก็เอายางอะไรเปลี่ยน แล้วชีวิตดีขึ้นไหม เดี๋ยวไปชมครับ เรียบร้อยครับเราถึงแล้ว สวัสดีครับเปลี่ยนยางหน่อยลุงไม่อยู่เหรอเอาลงหมดเลยครับเดี๋ยวมีคันข้างหน้าด้วย โอเคครับเรามาถึงแล้วครับร้านลุงเจ้าเก่า ที่เราเคยมาเปลี่ยนที่นี่ก็ให้ลุงเป็นคนจัดการให้ นี่เพื่อนผมเองไปสุภัสทักทายหน่อย ยี่ อ่ะ เอาลงก่อนแล้วก็นี้มีเศษวงหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมีข้างหน้าครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคันนั้นก่อนเนาะ เดี๋ยวไปชมกัน นี่ก็ Michelin เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาสด้าออกแล้วมึงถอยไปแทนหน่อย นี่ครับคันนี้เป็น รถเพื่อนผมนะครับ เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนยางรถคันนี้ครับที่ผมบอกว่าป้ายยานะครับ นี่น่าจะเป็นฮาวาวไม่ใช่น่าจะหรอกนี่คือฮาวาวครับยางใส่ไซส์225 60 18มานะครับ เป็นฮาวาว H6 นะครับมาดูครับ นี่ก็เป็นล้อเดิมแม็กเดิมโรงงานนะครับ ติดยาง225 60 18มานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนยางคันนี้เนาะเราป้ายยาเพื่อนสำเร็จแล้ว นะครับ เฮ้ย มึงต้องทำเองขนาดนี้เลยเหรอวะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันจะได้มันได้ง่ายไขง่ายมันเป็นยางที่อะไรไม่รู้
ชีวิตมันต้องสู้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
เออดิเหี้ย
ถอยรถไปเลยพี่เขารอแล้ว
มึงขึ้นไปถอยดิมือนึง
อ่ะ เรียบร้อยผมต้องถอยรถให้มันด้วย โอเคครับ เราอยู่ในรถ Haval H6 ของเพื่อนผมเนาะ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับชื่องวงครับ
เฮียทำไมเรียบร้อยจังอะ เป็นไงโดนป้ายยา เดี๋ยวเราจะไปลองกันก่อนเนาะว่า อาการที่เจอหรืออาการที่เป็นอยู่วันเนี้ย ความรู้สึกเป็นยังไง แล้วเปลี่ยนยางแล้วอะความรู้สึกดีขึ้นไหม
ได้ครับ
ทำไมดูแบบว่าเราดูแบบตื่นเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
คุณเหนื่อย
เฮ้ย มึงต้องทำเองขนาดนี้เลยเหรอวะ ชีวิตมันต้องสู้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
คุณเหนื่อย
อาการที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยมีเป็นยังไง
ขับแล้วมันเหมือนไม่ค่อยเกาะถนน
มึงพูดดังหน่อย
ขับแล้วเหมือนไม่ค่อยเกาะถนนเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบเหมือนดิ้นดิ้น
ขับไม่ค่อยเกาะถนน เลี้ยวแล้วก็ดิ้นดิ้น วันนั้นที่ขับรถมึงใช่ไหม สิ่งที่เจออีกอันนึงก็คือมันสะเทือนใช่ปะ
ระวัง ใช่สะเทือน
มันจะสะเทือนเข้ามาในแบบ
พวงมาลัย
กระแทกมาถึงบนพวงมาลัยเลย
ใช่
ซึ่งอาการเนี้ยเป็นตั้งแต่ออกรถเลย
ใช่
แล้วรถคันนี้ก็วิ่งมาสัก 3-4 หมื่นโลแล้ว ก็เลยคิดว่าก็น่าจะเป็นเวลาที่ควรจะต้องเปลี่ยนแล้วเนาะ
ต้องเปลี่ยนใช่
เดี๋ยวเราลองวิ่งดูนิดนึงแล้วกันว่าอากาศอีกอันนึงที่มึงบอกคือย้วย
ย้วย
ย้วยความหมายคือเวลาเปลี่ยนเลนเรารู้สึกว่ามันโคลงเคลงใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราลองดูครับ นี่เราอยู่บนถนนที่เรียบที่สุดในประเทศไทยเหมือนเดิม ก็คือถนนพระราม 3
อุกกาบาต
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 อุกกาบาตไม่มีตรงไหนเรียบเลย ก็ สะเทือนเหมือนกันเนาะ
สะเทือน
นี่เราอยู่บนคอสะพานนะครับก็จะรู้สึกว่ายิ่งรถคันนี้พอมันเป็นรถมันคือรถไฮบริดนั่นเอง
ใช่
มันก็จะเงียบ
เงียบ
กว่ารถทั่วไปนิดนึงเวลาที่มันวิ่งเป็นไฮบริดใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วเสียงมันก็อาจจะแบบมีเสียงดังเข้ามาสะเทือนเข้ามา ก็สะเทือนเนาะ
สะเทือน
สะเทือนชัดเจนเข้ามาในรถเลย อย่างนี้เวลาวิ่งต่างจังหวัดก็จะรู้สึกแบบ เหนื่อยนิดนึงอ่ะ
ไปวิ่งเจริญราษฎร์ไหมน่าจะเรียบกว่า
เฮ้ยเราต้องอยากได้ที่มันไม่เรียบเลย
อ๋อ
ใช่ไหม สมมติวิ่งแบบ
ไป
100 กว่า
โอ้ถ้าฝนตกนี่รู้เลยว่ามันลื่น
อ๋อลื่นด้วยเหรอ
ลื่นมันเบรกแล้วเหมือนไม่ค่อยอยู่อ่ะเหมือนแบบ ยังไงดีวะ คือ แม่งไม่ชัวร์
เข้าใจคือ หลักๆคือความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ
เออ
ความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจจริงๆผมขับแล้วสิ่งที่ผมรู้สึกเร็วๆก็คือสะเทือนเข้ามาในห้องโดยสารแน่นอนอันนี้เรื่องแรก โอ้เนี่ยชัดเจนนะสะเทือนเข้ามาในห้องโดยสารเรื่องที่สองก็คือ ผมรู้สึกว่า เสียงดัง เวลา speed สัก100ไม่ถึงหรอกเมื่อกี้วิ่งสัก 70อ่ะ
70 80
เสียงแบบโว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 เข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลย แต่ย้วยยังไม่รู้สึกขนาดนั้นอาจจะต้องมี speed นิดนึงเพราะว่าเราวิ่งอยู่บนถนนธรรมดานะครับ วิ่งเร็วๆแล้วรู้สึกไม่มั่นใจใช่ไหมเหมือนแบบ ยางมัน
เออมันดิ้นอะมันดิ้นอ่ะมันยางมันดิ้นอ่ะ
เหมือนรถไม่ค่อยเกาะประมาณนั้น เติมลมเท่าไหร่คันนี้
38
38ก็คือตามสเปคโรงงานเนาะ
ตามสเปคโรงงาน
ตามสเปคโรงงาน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยน ยางที่โดนป้ายยาไปแล้วก็เสียตังค์ไปเรียบร้อยแล้วดูว่า
เป็นยังไง
เป็นยังไง
ได้
ดีขึ้นไหมเราเติมลมเท่าเดิมนะเดี๋ยวเราจะให้เติมลมเท่าเดิมเลย จะได้เทียบกันชัดๆสิ่งที่เทียบยากนิดนึงอันนี้ต้องพูดแบบ ตรงไปตรงมาก็คือว่า
อืม
อันเนี้ยยางมันถูกใช้มานานแล้ว ยางที่เรากำลังจะเปลี่ยนเนี่ยที่เป็นยางใหม่อันเนี้ยใหม่แน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องให้มึงช่วยคอมเมนต์หน่อยว่า
เป็นยังไง
วันแรกที่มึงขับอ่ะ ความรู้สึกนั้นอ่ะกับ
อืม
ยางที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นยังไง
โอเค
ถ้ามาเปลี่ยนตอนนี้เราอาจจะรู้สึกโหมันไม่แฟร์ยางวิ่งมาเยอะแล้วจะมาเทียบกับยางใหม่ป้ายแดงได้ยังไงแต่ว่า งวงมันใช้มาตั้งแต่ป้ายแดงหมายถึงว่าตั้งแต่ยางตั้งแต่กิโลแรกเลยตั้งแต่ออกมาจากโรงงานเพราะฉะนั้นมันก็จะจับความรู้สึกได้
อ่าฮะ อืม
จริงรถอายุไม่เยอะนะรถ2ปีได้ไหม
2 ปี
2ปีก็เราก็ยังพอเก็ตความรู้สึกได้อยู่บ้างเนาะ ก็ เดี๋ยวเราไปวนเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางเสร็จเนาะแล้วก็
ไปวน
ไปวนรอบเดียวกันเลยเดี๋ยวเราวิ่งบนถนนเดียวกันดูอีกทีว่าความรู้สึกเป็นยังไงมันจะนุ่มขึ้นไหม
อืม
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดีขึ้นไหมแต่ว่า ผมคิดว่าจะดีขึ้น นะครับ เรากลับมาที่ร้านลุงละ มาแล้วครับ เดี๋ยวรถเพื่อนผมจะมาเปลี่ยนยางแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ไปทดสอบกันมาเนาะ ว่าเป็นยังไงขับเล็กๆครับจะได้เดี๋ยวให้เพื่อนผมเล่าให้ฟังอีกทีว่าความรู้สึกเป็นยังไงเนาะคันนี้เป็น Haval H6 นะครับใหม่เอี่ยมเลยเพิ่งออกมาได้ไม่นาน แต่ว่าวิ่งเยอะนิดนึงนะครับวิ่งใช้งานได้ใช้งานทุกวันแหละครับ ก็เดี๋ยว เปลี่ยนยางจากยางเดิมนะครับเป็น Michelin Pilot Sport 4 SUV เดี๋ยวดูเป็นยังไงเพื่อนผมเดินมาเจอร้านนี้แล้วก็ถามว่าเฮ้ยมึงมาเปลี่ยนบ่อยไหมวะ แล้วก็ <laughs> ตกใจกับร้านนิดนึงแต่ก็เราก็สไตล์นี้อยู่แล้วครับร้านไหนงานดีงานโอเค ราคามิตรภาพก็ เราก็ไปบ่อย
A few moments later.
นี่ใส่ไปแล้วนะครับบางส่วนนะครับ ล้อหลังเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอล้อหน้าเนาะ อันนี้ล้อหลังใส่เสร็จแล้วนะครับ สองข้าง นี่ แล้วก็ขาล้อหน้าสองข้าง เดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอเสร็จสี่ล้อแล้วเราจะไปลองกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ ให้ชม ฟึบฟับฟึบฟับ เดี๋ยวรอดูครับ ว่าเป็นยังไง
ใช่
โอเคครับ เมื่อกี้เห็นไปแล้วนะครับ เราจัดการเปลี่ยนยางเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ผมจะกลับมาขับเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวให้เพื่อน ผมเขาจับความรู้สึกดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ เราวิ่งถนนเส้นเดิมเนาะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ เป็นยังไง เล็กน้อย
เล็กน้อย แต่เสียงเงียบขึ้นอ่ะ
เงียบขึ้นไหม
เงียบขึ้น
เนี่ยผมวิ่ง speed เท่าเดิมนะ สมมติวิ่ง speed เท่าเดิม70เงียบขึ้นนะ
เงียบขึ้น
เงียบขึ้นชัดเจนเลยเนาะ
เงียบขึ้นมันไม่มีเสียงแบบเข้ามาในรถอ่ะ
มันไม่มีเสียงเข้ามาในรถนะ แล้วเรื่องการสะเทือนนะ เดี๋ยวลองขึ้นดูรอยต่อบนอันนี้ดู
อืม
ดี
ดีดีเลย
ขึ้นไหม ดีเลยไหม
ดีเลยดีเลย
เป็นไง เฮ้ย มันต้องดีดิวะ
เออเออเนียบดี
คือมันต้องมีเสียงบ้างอ่ะ ถูกไหม
แต่ว่าเมื่อกี้มันคือเสียงแบบเสียงล้อหมุนนะเข้ามาในรถอ่ะ
นี่90แล้วนะ เนี่ย
อืม
เป็นไง ไม่สะเทือนเลย
เออ
ไม่มีความรู้สึกแบบ โป้งป้าง
รู้สึกมันนุ่มขึ้นวะ
นุ่มขึ้นไหม
นุ่มขึ้น
แต่ความรู้สึกที่บอกว่าเกาะไม่เกาะเนี่ย อันเนี้ยมึงต้องไปลองเอง เพราะว่ามันเป็น
เออ
speed ที่แบบ
กูขับประจำ
เราจะเป็นต้องใช้100
อืม
120วิ่งบนทางด่วนเราจะรู้สึก แต่ จากที่กูลองเร็วๆอ่ะ ชัดเจนเลยคือรู้สึกดูดๆนิดนึง
อืม
เวลาขับรู้สึกว่ามัน ดูเกาะถนนหน่อย แต่ก็ยังไม่ได้กล้าตอบ 100% นะเพราะเราก็ยังไม่ได้ลองอะไรมาก
อืม
แต่ว่าจากความรู้สึก ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ว้าว
เดี๋ยวเราเลี้ยวเหมือนเดิม แล้วก็ไปที่วนกลับไปที่เดิม ป้ายยาสำเร็จไปหนึ่งครับ ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นมันเงียบกว่า
นุ่มกว่าด้วยหน่อยหนึ่ง
ใช่
ดีใจจังเพื่อนชอบ ตอนแรกอ่ะเพื่อนเทียบ กับ Primacy แต่ก็บอกว่ารถคันนี้มันขับด้วยยางเก่าอ่ะมันมีความรู้สึกย้วยนิดนึง
อืม
ทีนี้ถ้าไปใส่ Primacy อ่ะมันจะนิ่มมาก มันจะสบายมาก มันจะแบบนุ่มนวลมาก ก็เลยให้ลอง Pilot Sport ดู นี่วิ่งอยู่ 90 นะ ดีอะ
คนละเรื่องคนละเรื่อง
คนละเรื่อง ชัดเจนนะก็ ความนุ่มนวลอ่ะ เนี่ย ฝาท่อ
มันชัดเจน
อันนี้ชัดเจนเลยฮะ
อันนี้ชัดเจน
คือวิ่งพระรามสามอ่ะ
มัน
มึงไม่ต้องเบรกแล้ว
มันไม่กระด้างอ่ะ
คือตอนนี้ถ้าวิ่งพระรามสามก็คือใส่ได้ทุกโค้ง ลูดได้ทุกรู แน่นอนนุ่มนวล
แต่คลิปน่าจะโยกเป็นม้าหมุนอะไรอย่างเงี้ย
คลิปโยกเหรอ
โยก
เพราะว่าถนนมันแย่ไง
รอผู้ว่าราชการจังหวัดมาทำอยู่
รอผู้อะไรนะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพอ่ะ
อ๋อ หน่อยกรุงเทพเคยเจอยังอ่ะ
ยัง
ยังไม่เคยเจอเลยใช่ไหม ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ ป้ายยาสำเร็จไปหนึ่งคน
หนึ่งคนจบคลิป
จบคลิป ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยเนาะมีอะไรก็ หาคำถามคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะเพื่อนผมก็เป็นคนลองใช้เนาะเดี๋ยวให้มันไปลองขับดูอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะกลับมาถามมันอีกทีหนึ่งว่าหลังจากที่ไปลองใช้แล้วเป็นยังไงสุดท้ายแล้ว เป็นยังไงบ้าง โอเคครับประมาณนี้ครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ